หนึ่งสอง
ทับทิม กด subscribe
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 ให้ถึง5 ล้าน
สวัสดีครับพวกเราอยู่ไม่นิ่งครับช่องที่มาสร้างความทุกข์ให้ทุกคนนะครับผมนะเอาความสุข
ความสุข
<laughs> หยอกเย้าเรา
อีปิกไทม์
อีกทางครับผมนะวันนี้ครับแมนหลายเดือนผ่านมาองค์สักกลินไม่ลงเอกภาณุนานแล้วเว้ยคือวันนี้ครับผมจะเล่นสไลเดอร์เข้าไปในรูนั้นครับในรูนั้นน่ะมันจะมีจระเข้อยู่ผมได้เช่ามา
แต่เราจะหลอกเขาเป็น
เป็นเงิน
สไลเดอร์วัดดวง
วัดดวงใจจริงๆนั้นคือมีจระเข้ตัวใหญ่อยู่ในนั้นครับอิมทับทิมไม่รู้ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ไม่รู้หรอก
อ้าวไหนบอกชอบจระเข้ฮิปโปมาได้ไงเนี่ย
ไอ้แมน
ตอนแรกจะแกล้งทับทิม
อะไรฮานุ
เปล่าเนี่ยมาเลยมาเปิดคลิปพร้อมกันมาครับจิมมาเร็ว
แกล้งทับทิม
เอกจะแกล้งอ้าวอ้าวฮานุ
แค่อยากเข่าหักอีกข้างโอ้ยโอ้ยหลังเคสครับจิมหลังเคส
ฮานุ หลังเครียดดีนะที่ว่าอิมต้องมาถอดชุดกับเขาอะไร
ฮะ
อะไร
จาชาออกฤทธิ์มาเข้าเรื่องทุกคนวันนี้ครับอย่างที่บอกมันมี2รูฮะไอแมนเทเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงครับทุกคน
โอ้โห พอแล้ว
ไอแมน
เทเลยเลย
กูบอกว่าเทพื้นเนี่ยอย่างพี่กรณ์คือคนที่จะมาเล่นพี่กรณ์ลองคือรูเนี้ยจะมีเงินอีกรูนึงจะเลอะต้องเลือกให้ถูกถ้าถูกปุ๊บพี่รับเลย500 บาททันทีเฮ้ย
500ว่ะ
ง่ายๆพี่ง่ายกว่าบันไดสวรรค์เยอะนะ
แต่นี้เราจะทดสอบว่าทั้งสองรูมันไปได้
อ่ะ พร้อมพร้อมเนี่ยหนึ่ง สอง
แรงไปด้วยซ้ำเมื่อกี้
โคตรแรงเลย
แล้วก็เดี๋ยวพุ่งไป หนึ่งสองสาม
เหี้ยแมน
มาเถอะ เราเรียกคนแรก
มาเลยครับ โอ้ย อยากเห็นหน้าประตูเป็นไงวะเราไม่ได้แกล้งเดือดนี้นานนะทุกคนนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่กติกา
เลือกรูดีๆว่ารูไหนได้เงิน
ใช่มีเงินอยู่หนึ่งรูเท่านั้น
พร้อมยังเลือกรูเลยแม่ถือไว้นอนนอนนอนแล้วก็สไลด์ไปดูนี่แล้วก็ยันตัวเองอย่างเงี้ยพุ่งไปเลย
ยันแรงๆทีเดียว
พุ่งให้ถึงนะ
พุ่งให้ถึงไปพร้อมเลือกรูไหน1หรือ2เขาให้รูถูกจะได้ตังค์
อ่ะ
รูหนึ่งให้เขาไม่รูนั้นเริ่ม
เข้าให้ได้นะ
หนึ่ง
ไป ไปช่วยน้องเลยเข้าไปเข้าไป
เอาทำไมไปไม่ถึงอ่
มึงเอากูอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ได้เงินเหรอได้เงินเหรอ อึบโดนบทลงโทษอึบไม่ได้เงินมาให้ทุกคน มายังพี่หนุ่มมายังเดี๋ยวพี่หนุ่มมา เฮ้ยมานี่มานี่ เมื่อกี้อึบไม่ได้ตังค์อึบเข้าผิดรูไม่เลอะไม่อะไรเลย พี่ต้องได้ตังค์นะพี่หนุ่มพี่หนุ่มเลือกรูหนึ่งหรือรูสอง
เอารูสอง
นอนอย่างนี้นะแล้วทำเหมือนสไลด์ก็ดันตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ย ไปดูดิจะได้500หรือโดนทำโทษ จะได้500หรือโดนทำโทษ เริ่มหนึ่งสองสามไป พี่หนุ่มได้เงินพี่หนุ่ม
นั่ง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 ดูเลยกัน
ตอนนี้ครับผมให้น้องอยู่ในกรงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้น้องเห็นพี่บอกว่าเริ่มตื่นแล้วเดี๋ยวน้องจะหงุดหงิดก็คืออยู่ในกรงจะได้ปลอดภัยกับคนเล่นนะครับผมนะต่อไปเรียกพี่เบียร์มา
พี่เบียร์คือใครวะ
ชื่ออะไรนะพี่มาร์คมา
โหได้ตังค์เยอะเลยอ่ะมาร์คพี่ไม่เคยเล่นคุ้มขนาดนี้มาก่อน
พี่มาร์คเลือกว่ารูหนึ่งรูสองพี่มาร์คจะได้เงินมันจะมีรูหนึ่งโดนทำโทษกับรูหนึ่งไม่โดนทำโทษได้เงิน500เอารูไหนครับ
รูหนึ่งครับ
รูหนึ่งมาครับทีมเร็วเร็ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพอพอพอ
พี่มาร์คไปเบอร์หนึ่งนะครับพร้อมแล้วพี่มาร์คไป
เอาหน้าเข้าไปเลยครับ
ใช่
ใช่
แรงๆนะให้พุ่งเข้าไปหนึ่งไป
หนึ่งสอง โอ้ยไม่แรงพอ
เอาใหม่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  ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เจอเงินไหม
พี่ต้นเอาพี่ต้นมา
พี่ต้นมานี่จะเป็นพี่มาร์คเก็บปากกาก่อนพี่ตั๊กใจเย็นก่อน
อย่าให้เขารู้
เอ้ยเขารู้
อย่าให้เขารู้ราคาไม่ออกหรอก
เอ้ยมาเลย พี่มาร์ค
เกิดมาไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้
เห็นนะเกิดมาไม่ได้เงินเขาได้1,000เขาหยิบใบนั้นได้พี่ต้นเลือกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
มาพี่ต้นมา
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
เบอร์หนึ่งคุณมายืนครับเดี๋ยวผมเทน้ำก่อน
ระวัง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 
ใจเย็นใจเย็น ทำไงให้เข้าไปรูที่หนึ่งเข้าไปได้มันจะมีเงินแปะอยู่รีบดึงเงินนะพี่ไป
เฮ้ย
รับเงินดิ
รวยป่ะพี่รวยป่ะรวยอยู่นั่ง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 
บอกมึงชอบเกมนี้ ต้นเงินเห็นเงินแน่
ของจริงเหรอ
โอ้ ถามแก๊งแรกที่ไม่มีโกงกันแก๊งแรกไม่มีโกง
พี่หนุ่มไม่มีโกง
ตกใจคิดว่าเจอกอซิลล่า
ง่ายตรงจระเข้ เอามาแล้วมาแล้ว พวกนี้ได้คนละ 1,000 บาทครับเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
อันนี้แจกจริง ขอเลือกเบอร์สอง
เบอร์สองมา
ไม่อันนี้ทำอะไรยังไม่รู้
พุ่งไปเอาเงินมันจะมีสองรู
เข้าไปแล้วข้างในมีตังค์รีบคว้าให้ได้
สองได้เงินพี่ได้มาแล้วเลขสองอ่ะปลอดภัยปลอดภัย
ปาซิล่าปาซิล่า
เอาขายันอันนี้ไว้ทำตูดแอนแอนแล้วดันพุ่งไปเบอร์สองครับจะมีมุมหนึ่งโดนทำโทษด้วยวิปครีมอีกมุมหนึ่งได้เงินจะมีเงินไปข้างบนดึงให้ทันพร้อมแล้วเริ่มครับใช่500แจกจริงทุกคนได้หมดแล้วไปพร้อมพุ่ง อะไร
เราคิดไปเองเราคิดไปเอง
อะไรครับ คิดเอง
จริงจริงจริง
มาเลยเหอะดินโอ้ยมาเลยเอ้ย
มี500
500 มันอยู่ข้างบนดึงให้ถูกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
500 เบอร์สองครับเบอร์
สองได้
เอ้
สองเอาดิ
ยมาราดน้ำก่อน
อุ้ยลื่นแล้ว
ดูนะทำอย่างนี้แล้วก็พุ่งไปเลยดัน
คว้าเงินเลยนะคว้าเงินเลย
ขวานเงินถ้าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นพี่หนุ่มได้1,000เดียวเองพอลื่นพร้อมแล้วไปเริ่ม
พร้อม
ทำไมเงียบวะ
ไม่เงียบวะ
ทำไมเงียบวะ ความรู้สึกช้า
ลื่นเข้าไปอ่ะฟองเข้าตาอยู่แล้วมือไป แล้วเปิดตามาปั๊บโอ้ย
คว้าเงินเลยนะคว้าเงินเลย
ขวานเงิน
โอ้
ได้หาเงินปะได้ปลา
ไม่ใช่ มองไปตาเข้าไปปั๊บเปิดตานิดนึงเอ้า
มาเลยตบมือ
พี่บอกจริงให้ต้อง
โกยแล้วโกยอีก
พุ่งแรงๆแล้วโกยให้ไว
นี่ เลือกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับรูไหน
ผมเบอร์หนึ่ง
เอ้ยมายืนนี่เลยน็อต
อย่าลืมนะโกยด้วยนะ
น็อตทำอย่างนี้ ยันแล้วก็พุ่งมาเลย
ไกลที่สุดถ้าสมมติคว้าไม่ถึงก็อดได้
ใช่พร้อมยัง
พร้อม
ไปพร้อมแล้ว
1 2 3
ไปน็อตสู้น็อตสู้
เอาไปเอาไป
เอาไม่
พร้อม1 2 3 มันจะเขาดูใหม่ไหมเช็คใหม่ไหมไม่ใช่ไปดู ปลอมปลอมไปดู
ของปลอมเหรอ
น้องได้ตังค์เยอะไหม มาครับโปรดิวเซอร์เดอะสกาคุณมีอะไรจะบอกพี่กรณ์3 คำไหมคนแรกเลยอะได้เงินเยอะป่ะพูดเลย
สุดๆครับผม
สุดๆครับ3 คำ
อยากเล่นอีกรอบเลยครับ
เอาไปดิ อีก3 คำพี่กรณ์3 คำ
ตังปึกเบอร์เริ่มเลย ตังปึกเบอร์เริ่มเลย
เบอร์ 1หรือเบอร์ 2พี่เบอร์ 2ครับเอ้ยยันตัวเองแล้วทำมือเหมือนซูเปอร์แมนพุ่งเข้าไปเบอร์ 2เนี่ยดันอย่างนี้โชว์เด็กให้ดูนี่ว่าเป็นยังไง เอ้ย มันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งทุบให้ได้เร็วที่สุดไปเลย
เงินกูทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
1 2 3กลับมาดิเดี๋ยว
เฮ้ยถามจริงเขาโปรดิวเซอร์พี่บี้เหรอ พี่กรณ์พูดแรงๆนะพี่ให้เสียชาติเกิดโปรดิวเซอร์บี้สกา
ชาติเกิด
1 2 3
ก็ไปไหน
มาพวกเรามายืนปิดรายการหน่อยเร็ว อะไรระแวงนะครับพี่มาเร็วมายืนปิดรายการยืนปิดรายการนะ อะไรกลัวครับปิดรายการลูก ปิดรายการปิดรายการปิดรายการจับไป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 เอาเลยเอาเลย คือนานๆทีนะอีปิกไทม์ทำคลิปแกล้งตัดเต็มกับเดือกาวไม่ทำนานแล้วทุกคนนะก็อย่างที่บอกครับใครจะไปก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญดูแลจระเข้เพราะว่า
อย่าไปเล่นกัน
ใช่
อันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลอยู่นะคะก็คือดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะเลย
ใช่ครับผม
พามา
ใช่ครับก็อยากให้พวกเราแกล้งสกายยังไงก็เม้นคอมเมนต์นะครับเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวรู้กันเอกภานุ
เปิดศึกเปิดศึก
มันข่วนพี่เว้ย
ฮับฮับไอ้ฮับพี่ มึงกลัวแม่ประนอมเหรอ อู้ฮอป